เห็นหน้ามันนะหน้าตามันอะ ข้าวนึ่งลูก อยากไปด้วยใช่ไหม ข้าวนึ่ง ถ้าเอาหน้าซุกเข้าไปในล้อได้คือซุกเข้าไปแล้ว ไม่ได้ไปลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลูก ไม่ไปลูกเขา เชื่อไหม ไม่เอา อย่าเพิ่งจะพาโอ๊ยเสื้อขาดหมดจะพาไปอยู่นุ่มใส่ไม่ได้เนี่ย เออเออเออไปไปไปพาไปพาไป มาเร็วมาเร็วอย่าเพิ่งแม่ใส่อันนี้ก่อนอย่าเพิ่ง
อย่าออกไป
อ่ามามามาใส่ใส่ใส่ก่อนใส่ก่อน
มันอยากไปแต่มันไม่อยากใส่ไอเนี่ย
เออมันอยากไปแต่ว่าไม่อยากใส่ลูกก็ต้องใส่ค่ะลูกออกไปไม่ใส่ไม่ได้นะ
ใส่เชือก
หลายเดือนแล้วค่ะที่ไม่ได้พาข้าวนึ่งกับข้าวนุ่มอ่ะไปเที่ยวเลยเวลาพิมจะไปไหนนางก็อยากไปด้วยสงสารนางมากเลยวันนี้นะคะเรานะคะก็จะพาข้าวนึ่งกับข้าวนุ่มนะไปเที่ยวนอกบ้านกันและตอนนี้ทุกคนค่ะ Traveloka มีแคมเปญให้ทุกคนนะคะสนับสนุนการออกไปเที่ยวกันทุกคนวันนี้พิมก็จะพาไปเที่ยวสถานที่สำคัญในหนองคายสถานที่ท่องเที่ยวที่ตรงไหนพาน้องหมาไปได้พิมก็จะพาข้าวนึ่งกับข้าวนุ่มไปด้วยถือซะว่าไป relax ผ่อนคลายนะคะไปคาเฟ่น่ารักน่ารักไป วัดแล้วกันลูกอะไปไหนก็ไปหรือจะเอานางไปฝากวัดดีอะวันนี้เราไปกันดีกว่าลูกๆอะลูกขึ้นมาค่ะ ขึ้นค่ะ ขึ้น หนึ่งสองสามอืบได้ไปแล้วได้ไปแล้ว นุ่มไป หนึ่งสองสามอืบได้ไปแล้วได้ไปแล้วโอเค อ่ะนั่งรอเลยลูกนางบอกว่าวันนี้หนูจะไปเที่ยวนะคะเออเดี๋ยวก็เราจะเปิดแอร์ให้รอก่อนนะโอเคไปกันเลยค่ะทุกคนค่ะไปกันเลย สองแสบรอแล้วไป
What I see, I still hear the calling of tennis.
ทุกคนค่ะพิมก็พาข้าวนึ่งข้าวนุ่มนะคะมาเที่ยววันนี้ด้วยแอป Traveloka นะคะบอกเลยว่ามีแอป Traveloka มันง่ายมากเหมือนกับทุกที่เป็นแค่หน้าปากซอยทุกคน Traveloka Lifestyle Super App นะคะไม่ว่าจะเป็นจองตั๋วเครื่องบินทุกคนโรงแรมเช่ารถทุกคนขาง่ายมากเพียงแค่ดาวน์โหลดแอปเดียวทุกคน
ตั๋วเครื่องบินก็มีนะ
ตั๋วเครื่องบินแล้วก็แถมเทียบราคาให้ด้วยนะคะข้าวนึ่งจะไปเหรอลูกอะไปกับพี่เขาเนาะอะไปไปไปเลยไปเลยไปเลย ทุกคนขาเนี่ยแอปพลิเคชัน Traveloka มีง่ายมากครบวงจรมากไม่ว่าจะเป็นจองตั๋วเครื่องบินโรงแรมเช่ารถคือทุกอย่างอะรวบรวมอยู่ในนี้แล้วเราเทียบราคาให้เราแล้วราคาก็ดีด้วยนะเที่ยวง่ายๆทุกคนค่ะ Traveloka ที่สำคัญมีแอปเดียวเหมือนเที่ยวทุกที่แค่หน้าปากซอยทุกคนอย่าลืมดาวน์โหลดแอป Traveloka กันนะคะเนี่ยทุกคนค่ะแอป Traveloka นะคะช่วงนี้นะคะมีแคมเปญให้ทุกคนไม่ลืมการท่องเที่ยว Travel Local ชี้เป้าเที่ยวไทยใช่สุดทุกคนที่เช็คอินสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนมันจะมีขึ้นเลยว่าเราควรจะไปเช็คอินที่ไหนบ้าง เหมือนวันนี้นะคะ พิมพ์ก็เช็คอิน Travel Local นะคะ Travel Global ต่างแดนแสนสุข รวมที่เที่ยวต่างประเทศแล้วก็เที่ยวได้ไม่เกินงบอีกต่างหาก แล้วก็มีสถานที่เช็คอินนะทุกคนมันจะขึ้นเลย ตัวเนี้ยดีมาก Traveloka นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนมีส่วนลดตรุษจีนนะคะ ฉลองวันเที่ยวแห่งชาติ จองเลยนะคะ วันนี้กับแอป Traveloka นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ทุกคนรีบเลยนะ ช่วงนี้เขามีส่วนลดเยอะมาก คุ้มมาก พิมพ์เนี่ยใช้มาแล้วทุกคน
Yeah, I've still got Tennessee on my mind.
ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็ถึงศาลาแก้วกู่แล้วนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งของหนองคายเช่นเดียวกัน พิมพ์ก็พาน้องๆมา แต่ว่าน้องๆต้องอยู่ในรถนะลูกนะข้าวนึ่งข้าวนุ่มอยู่ในรถนะลูกออกไปไม่ได้นะลูก คือจริง ๆ แล้วอ่ะทุกคนที่เนี่ยเขาก็สามารถนำหมาเข้ามาได้ แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนมีกระเป๋าหรือมีอะไรได้เพราะว่าพี่รู้สึกว่าที่นี่เขามีหมาจรจัดนะคะ ข้างในก็มีหมาจรจัดเช่นเดียวกัน ไม่ได้บูลลี่หมาจรจัดนะ แต่ว่าพิมพ์กลัวเขาวิ่งมาเป็นฝูงแล้วกัดเขานึ่งก็เลย เราก็เลยป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ ก็คือให้รอในรถกับพี่ไอวี่นะลูกนะ รอในรถนะนึ่งนะ นี่ก็เป็นสถานที่หนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าเป็นตั้งแต่โบราณกาลใครที่นำน้องหมามาก็เอาไว้ในรถก็ได้นะ
สอง
ทุกคนคนไทยตั๋วค่าเข้า ยี่สิบบาทประหยัดมากนะคะ เด็ก สิบ บาท ผู้ใหญ่ ยี่สิบ คนต่างชาติ สี่สิบ ราคาประหยัด เข้ามาเราก็จะอุ๊ย เข้ามาโซนแรกจริงๆ เราจะเจอพระศิวะกับพระแม่อุมาอยู่ตรงนี้ก่อน
ไหนเขาสีฟ้าคือตรงไหน
นี่ไง
นี่เหรอ
พระศิวะกับพระแม่อุมา
อืม
สายสายมูนะคะ ขอพรนะคะ หรือว่าทำกิจการการค้าต่างๆ เราก็ที่นี่เลย ทุกคนค่ะที่นี่เขาจะรวมทุกเทพนะคะ เขาจะทำเป็นเหมือนกับแบบ พุทธ เอ่อ
พราหมณ์ฮินดู
พราหมณ์ ฮินดู ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย ทุกคนมาคือที่นี่คือครบเลยนะคะ ขอพรทุกเทพได้เลยนะคะ เทวาลัยราหูนะคะ อันนี้ก็เป็น องค์แรกเดินเข้ามาทางขวามือก็จะเจอองค์ใหญ่เบ้อเร่อนี้ก่อน อันนี้เราก็ติดขนมปังมาด้วยข้างหน้ามีขาย เอาไว้ให้ปลายักษ์ข้างใน ข้างในจะมีปลายักษ์
แต่จริงๆมันที่นี่แอบเหมือนพิพิธภัณฑ์เหมือนกันเนาะ
ใช่ที่นี่ดูเป็นพิพิธภัณฑ์ได้ แล้วก็เป็นสถานที่เขาเรียกว่าอะไรอะทัศนศึกษาได้
จริงๆท่านศึกษามาบ่อยด้วย
ใช่ทัศนศึกษาโรงเรียนแถวเนี้ยจะมาที่นี่กันบ่อยนะคะ
พี่พิมพ์เขาอยากรู้ว่าที่เนี่ย เขาสร้างแต่เมื่อไหร่วะพี่
นี่เราจะมาดูป้าย เราจะเอาองค์นี้ ใหญ่สุด เขาเขาจะมีบอกหมด อุ๊ย อันนี้มีบอกด้วย เป็นพระประจำวันเสาร์
จริงปะเนี่ยขนลุกเลย
หลวงปู่บุญลือ
ขนลุกเลยขนลุกขนลุก
เออ ขนลุกหู
อู้ใหญ่มาก
บ้องบนพระเศียรของผู้พยานเพื่อถวายแบบว่า ตั้งแต่วันที่สร้างตั้งแต่ทุกคนสร้างห้าเดือน สร้างวันที่ห้าอุ้ยไม่ใช่อะไรวะ
สร้างห้าเดือน
สร้างห้าเดือนนะคะ
สิบเจ็ดวัน
สิบเจ็ดวันตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม
เกิดยัง
ยังไม่เกิดอุ้ยก่อนพิมพ์เกิดปีหนึ่ง
อ๋อเหรอ
สามสิบปีบอกแล้วเวลาเดินเหมือนต้องทำแบบนี้ตลอดเวลา เพราะว่า ใหญ่และเยอะมาก ค้าขายร่ำรวย
รู้ไหมพระสังกัจจายน์ทำไมถึงอ้วน
ทำไมอ่ะ
จริงๆพระสังกัจจายน์น่ะหล่อมากหล่อมากจนแบบตัวเองอยากอยู่ในศีลในธรรมอะไรเงี้ยแต่สาวหล่อมากจนสาวมาติดเยอะอะไรเงี้ยก็เลยขอพรให้ตัวเองอ้วนขึ้นเพื่อให้ไม่มีสาวมาติดแล้วตัวเองจะอยู่ในศีลในธรรมได้ตลอด
เออ เออ อ๋อ โอ้หล่อเพิ่งรู้แล้วเนี่ย
จริง
อันนี้
บางทีความหล่อความสวยก็เป็นปัญหา
เจ้าย่าถิ่น สวยมากก็เป็นปัญหาหล่อมากก็เป็นปัญหา
ใช่ ปลาเยอะมาก
ปลาอยู่ไหนอะ ปลาอยู่ไหนปลายักษ์อยู่ไหน
ปลาอยู่ไหนอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อปลาปลามาทางนี้ก็ได้ลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยปลาเยอะนะฝั่งนู้นน่ะแต่ฝั่งนู้นร้อน ไม่ฝั่งนู้น เหมือนเหมือนอันนั้นคือลูกค้าที่ไปรุมมาตุ้มเขานะคะส่วนอันนี้คือลูกค้าของเรา <laughs> ปลาเปรียบเสมือนลูกค้า ทุกคนอาจจะลืมที่นี่ไปเนาะถ้ามาหนองคายเนี่ยอย่าลืมแวะมานะบางคนก็ก่อนจะไปถ้ำนาคาก็แวะมาที่นี่ก่อนที่นี่ก็ครบ ครบทุกองค์ทุกเทพเหมือนกันแล้วก็อยู่มาอย่างยาวนานนะคะถ้าใครได้แวะมาอย่าลืมมานะคะศาลาแก้วกู
หนองคาย
จังหวัดหนองคายนะคะ
ปกติคนจะชอบไปถ้ำนาคาถ้ำนาคีกันเนาะ
ใช่ปกติคือเราก็จะเลยไปถ้ำนาคาเลยไม่ได้แวะหรือว่าใครจะแวะกลับหรือว่าก่อนไปหาเวลาว่างสักวันหนึ่งเงี้ยมาแวะที่นี่ได้ทุกคนโอ้ โห ใหญ่แล้วเยอะมาก แบตจะหมดพี่พิมเรารีบก่อนนะคะทุกคน โอ้โหน่ากลัวขนลุกอ่ะ ขนลุก อุ้ย รอก่อนลูกรู้จักรอไหมอ่ะรู้จักคำว่ารอคอยไหมลูก
ไม่ได้มาเที่ยวนานไง
ฮะ ไม่ได้มาเที่ยวนานใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยดูเสียงดูเสียงเข้าไปใกล้
กำลังจะพาลงเอออยากพารู้แล้วจะพาลงอยู่แต่ลูกต้องรอค่ะมามามาตัวที่ละ
โอ้โหโอ้โห
อุ๊ย
พี่พี่แฟนคลับครับล่าสุดแม่พิมพ์เขาอยากเลี้ยงสิงโต
อยากเลี้ยงสิงโตทำยังไงดี ตอนนี้เราก็ถึงเอ่อ เป็นที่จุดเช็คอินที่ที่สองนะคะ คือดากอนเรนะคะทุกคนที่นี่นะคะก็ใครที่ สายมูนะมาที่นี่ได้
เอ้าเหรอเขาคาเฟ่ใส่มูเหรอ
ใช่ ทุกคนจริง ๆ สายมูต้องมานะหนองคายบึงกาฬอะไรอย่างเงี้ยทุกคนรู้อยู่แล้วเป็นเมืองแห่งพญานาคเป็นเมือง
อุดรด้วยนะ
อุดรก็พญานาคอุดรไม่ใช่
คำชะโนดใช่
โอ้คำชะโนดด้วย ก็มาแวะแวะวะแวกวะแวกละแวกแถวนี้ได้ ทุกคนขนาดคาเฟ่ที่เนี่ยยังสายมูเลยเดี๋ยวพิมพาไปทำไงชีวิตตัวเนี่ย ลูก เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนให้นางหยุดตื่นเต้นก่อน นึ่งมา
สงสัยแม่ไม่ชินไม่พาลูกมาเที่ยวสิ
ใช่ ไม่ค่อยได้มาแล้วดูสิเราอยากเลี้ยงสิงโต อันเนี้ยสองตัวแค่หกสิบโล พิมพ์อยากเลี้ยงสิงโตอ่ะทุกคนแต่สิงโตมันสามร้อยโลอ่ะ แต่อันเนี้ยหกสิบโลนะสองตัวประมาณสี่สิบโลไปสองตัวนี้ประมาณสี่สิบโลตีไปทุกคนค่ะแทบเอาไม่อยู่แล้ว ถ้าเลี้ยงสิงโตจะเกิดอะไรขึ้น ไปนะ
<laughs> ไปชมสวนไงชมสวน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ปลานะคะจะเป็นเอ่อมีเป็นฟาร์มปลากระเบนที่อยู่ฝั่งนู้นนะคะเป็นฟาร์มปลาเรียนรู้ด้วยใช่ค่ะแล้วก็ภายในฟาร์มก็จะมีร้านกาแฟตรงนี้นะคะฝากร้านด้วยค่ะ
อืม เออค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมปลากระเบนด้วยนะทุกคน ที่นี่เป็นฟาร์มปลา นี่ พิมบอกแล้วว่าที่นี่ใช่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยอ่ะ ขนยังแน่นมาก
เหม็นด้วยนะคะ
อุ้ย
อายจังเลย
คน ขนนุ่มมากเลย
ใช่
อุ้ย
นั่นไง
ไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวกันไหม ไปเที่ยวกันไหม ไปไหม
ได้นะคะ เอาไปเลยค่ะ ถอดแล้วก็เอาไปเลยเอาไปเลยใช่ไหม
เอาไปเลย เอาไปเลยค่ะเอาขึ้นรถกลับบ้านได้เลยค่ะ
เอาไปเลยค่ะได้เลยค่ะเอาไปเล่นได้เลย เอ้ยไอพี่ถอดให้พี่เขาหน่อยไป เอาให้พี่เขาเอาไปเลย
เอาไปเลย
เอาไปเลยค่ะเอาไป
เอานี่ไงเอาไปเลย เขาจะวิ่งหนีไหมล่ะ จับดีๆนี่ไง
ไม่วิ่งหนีต้องจับเชือกไว้
เรียนมาก ให้ถ่ายเลยถ่าย
เอาหันหน้าหันหน้าไปทางนี้หันหน้าไปทางนี้ ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แดงแหนมเนืองนะคะ เราก็มากินอาหารกลางวันนะคะ อยู่ที่นี่กันที่นี่ก็คือขึ้นชื่อเลย ถ้าหนองถ้ามาหนองคายเนี่ยก็ต้องมายังไงก็ต้องมา วันนี้พิมมาเกือบไม่มีโต๊ะเกือบไม่ได้โต๊ะเราก็ได้ยังโชคดีนะที่ยังมีโต๊ะอยู่ และที่นี่ก็มาตรการนะคะ ควบคุมตามปกติคุมเข้มโควิดไม่ต้องกลัว พันหอม
จ้า
ไส้กรอกค่ะ
ไส้กรอกอีสานนะคะ
โอ้ไส้กรอกน่าอร่อย
ใช่ อร่อยมาก อุ้ยหมูย่างใบชะพลูน่ากินอ่ะ ลองไหม
ลองดิ
ลอง
สั่งมีชุดเล็กหนึ่งกระยอสดหนึ่งไส้กรอกหนึ่งกุ้งพันอ้อยสามไม้พันหอมแล้วก็หมูย่างใบชะพูเอาแค่นี้ก่อนไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เรามากันแค่สามคนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่มนะคะ
ได้ค่ะ อร่อย ทุกคนอาหารเร็วมากเด้อบอถึงสองนาทีบอถึงว่าสั้นรู้เลย รู้หมดบ้านอยู่อยู่ไหน นี่พันหอมของโปรดนะคะ นี่คือพันหอม อันนี้คือกะยอสดเนี่ย ไม่อ้วนเนี่ยไม่อ้วน
เราสดเหมือนปอเปี๊ยะไปอ่ะ
ไม่เหมือน เอ้ยเหมือนปะวะ
มันคือปอเปี๊ยะสดปะ
ไม่รู้ภาษาบ้านพิมพ์คือกะยอสด อันนี้ก็คือกุ้งพันอ้อย อันนี้ก็คือแหนมเนืองชุดเล็กนะคะ เราก็กินกันแค่สามคนชุดเล็กก็พอได้เยอะแยะเนี่ย ทุกคนวันนี้เราก็สั่งมาประมาณเท่านี้ก่อนนะคะ ก็อยู่กันน้อย เอาเท่านี้พอ นี่คืออาหารที่ทุกโต๊ะต้องมี บอกเลยว่าที่นี่นะคะ ถ้ามาหนองคายต้องมานะ แดงแหนมเนืองเนี่ยคือขึ้นชื่ออยู่แล้ว การกินนะคะ แล้วก็ แงะแป้งออกมา <laughs> แล้วก็แงะแป้งมันออกมานะคะ แงะค่ะ อ่า แต่มันก็หลายคนนะ บางคนนะก็เอาผักไว้ข้างนอกเนี่ยทุกคน บางคนก็ผักไว้ข้างนอก แล้วก็ตามด้วยแป้ง แต่พิมพ์อะจะเอาผักไว้ข้างในแล้วตามด้วยแป้ง นี่ อย่างนี้ กุ้ง เออ กุ้งวะสั้น หมู มั่วไปหมด บอกแล้ววันนี้สมองไม่แล่น
ปกติเป็นคนกินบ่อยไม่ใช่เหรอ
บ่อย หมู แต่พี่จะบีบไปครึ่งนึงแบบนี้นะ มันจะพอดีคำทุกคน
อะไรคือบี
บีคือแหง่ออกมาทุกคน นี่ใส่เข้าไป
บีคือแบ่งครึ่ง
พริกพึกเออ แบ่งครึ่ง ภาษาปกติแบ่งครึ่ง เอาใส่เข้าไปจ้า เนี่ย กินแบบตะมุตะมี เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
กินต้องกินครบสูตรสิ
โอ้ย เอานี่ แค่นี้พอ ห่อนะจ๊ะ ห่อนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ มันก็จะเป็นคำสวยงามแบบนี้ ใส่น้ำจิ้มสูตรเด็ดเข้าไป ปิดฝา
ปิดด้วยเหรอ
ปิดให้มันพอดีคำ
อือหือ
อร่อย
ปกติกินบ่อยไหมครับ
กูเคี้ยวอยู่
เดี๋ยวไส้กรอกนะคะรอสักครู่นะคะ
มีไส้กรอกอีก
โอ้ยังไม่หมดอีกเหรอ
เออเราสั่งมาเลยเยอะแยะขนาดนั้นอะ
เที่ยวทั้งทีก็เอากินให้อิ่ม
ใช่สูตรแซ่บนะคะนี่คือสูตรแซ่บ
ฟาบเขาให้อือหือ
จิ้ม ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็อยู่แลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของหนองคายนะคะก็จะเป็นริมโขงนะคะเราก็จะได้ชมบรรยากาศยามเย็นยามเย็นพระอาทิตย์ยังไม่ตกนะคะยามเย็นแบบนี้กับบรรยากาศดีๆแบบนี้สูดออกซิเจนหนองคายไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า นะทุกคนนะนี่เลยแล้วก็จะมีองค์พญานาคสององค์ใหญ่ๆเนี่ยสถานที่กว้างเป็นที่แบบออกกำลังกายทุกคนยามเย็นทุกคนปั่นจักรยานเดินเล่น
โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลูกจะลงน้ำไม่ได้ลูกไม่ลงค่ะ
มันไม่กัดครับมันไม่กัดครับ
ไม่กัดค่ะ
ไม่กัดเลยครับ
อ่ะไปลูกไม่ใช่ทางนี้ มามามานี่นะคะเราก็จะพา พาไปดูแลนด์มาร์กนะคะ และถ้าเราเลี้ยงสิงโตเราจะพาออกมาได้หรือไม่ไม่ได้ ห้ามเอาสิงโตมาเดินเล่นนะคะ
ใครจะเรียกสิงโตก่อน
ทีมเอง
<laughs> จริง ใจะเย็นรอด้วย
โอ้ยอีเขาเนื้อมันจะไปลงน้ำไม่ได้ลูกออกมา ออกมาน้ำพุโว้ย เปื้อนเลย ทุกคนค่ะวันนี้นะคะพิมพ์ก็ได้พาไปหลายๆที่ของจังหวัดหนองคายแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะในหนองคายมีอีกหลายที่มากๆนะคะที่พิมพ์ยังไม่ได้ไปทุกคนต้องมาลองเองนะและอย่าลืมนะคะโหลด Traveloka แล้วมาเช็คอินกันนะคะวันนี้เราปิดท้ายกันด้วย ที่นี่เลยริมโขงจังหวัดหนองคาย
Come and show me how it's done. It's just you and me, one on one, nice and dirty. The things you're doing to me, it's like something out of a movie. You see right through me. It's like you already knew me. We can go, we can go up, or we can go, we can go down. Left or right, do or die. Come on, don't be shy. We can go, we can go up. Oh, we can go, we can go down. Left or right, do or die. Come on, don't be shy, baby. Come and be with me tonight. I don't wanna come across impolite, but I'm ready.
Baby, come and show me how it's done. It's just you and me, one on one, nice and dirty. Baby, come and be with me tonight.